วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะวันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆ FC มาดูรถเกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะ อันนี้รถเกี่ยวข้าวมาจาก ภาคกลางเพื่อนมาจากภาคกลางเนาะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะมาหาเกี่ยวข้าวที่จังหวัดสุรินทร์เรา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ของทุ่งนาก็ข้าวล้มหมดแล้วเพื่อนนี่ข้าวล้มข้าวในน้ำเลยนี่เพื่อน ลงเกี่ยวข้าวในน้ำเนาะ ก็ถือว่าเกี่ยวได้ดีอยู่เพื่อน เกี่ยวข้าวในน้ำเกี่ยวข้าวล้มได้เนาะ แรงมากเพื่อน รถคันใหญ่เนาะวันนี้ ใหญ่เลยวันนี้ เกี่ยวข้าวคันใหญ่ มาแล้วมาแล้วเรายืนอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวเราหลบก่อน <laughs> รถคันใหญ่เลยวันนี้ เกี่ยวข้าวใหญ่เลย แรงสุดๆเนาะวันนี้ หมดเกี่ยวข้าวจากภาคกลางครับเพื่อนๆ มาหาเกี่ยวข้าวแถวจังหวัดสุรินทร์เราเพราะว่าข้าวแถวภาคกลางเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะ จะเป็นข้าว หอมมะลิเบาหรือเปล่า ข้าวหอมมะลิสุรินทร์จะเกี่ยวเฉพาะเป็นนาปีเนาะจะทำนาปีเนาะเกี่ยวปีละครั้ง ฤดูกาลแรกของปี67ส่วนมากก็จะเป็นรถจากสุพรรณบุรีอยุธยาเนาะมาหาเกี่ยวแถวสุรินทร์เรา นี่เกี่ยวข้าวในน้ำเพื่อนเกี่ยวได้เร็วมากเลย ฟางก็ใช้ได้อยู่เนาะอยู่บนตอข้าวเป็นแถวเป็นแนวอยู่เหมือนเดิมเนาะ ยังใช้ได้อยู่ วันนี้ตามหารถเกี่ยวข้าวเพื่อน ตามหาไปหามามาเจออยู่ใกล้ๆเนาะ อยากเก็บบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวมาให้เพื่อนได้ชมกัน บรรยากาศการเกี่ยวข้าวนาปี ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนาะ ย้อนแสงนิดหนึ่งตรงนี้ ให้ดูข้างหน้าแล้วก็ต้องดูข้างหลังด้วย <laughs> ดูทั้งหน้าทั้งหลังทั้งรอบข้าง แรงสุดๆถอยมาเลยถอยมาเลยคนถ่ายไม่ต้องห่วง <laughs> ต้องห่วงคนถ่ายหรอกไปเลย แรงสุดๆ เกี่ยวน้ำเกี่ยวในน้ำในโคลนได้เพื่อนไม่มีปัญหา ขึ้นไปแปลงใหม่อีก ขึ้นไปแปลงใหม่แล้วคราวนี้ ขึ้นไปอีกแปลงหนึ่ง ยังอีกหลายแปลงเนาะแปลงก็จะยาว แปลงเล็กแต่แปลงยาวเพื่อน เลย